สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะพบกับแม่แอนสตอรี่แล้วนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาอยู่ในป่าอีกแล้วนะคะ จะมาเป็นป่าแหนงหน่อไม้น้อยนะคะ มื้อนี้เราจะพามาหาหน่อไม้กันนะคะพอดีว่าแม่แอนเลาะมาเบิ่งนะคะเลาะเบิ่งไฮ่มันนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ก็เลยเลาะเลาะเลาะขึ้นมาก็เลยบังเอิญว่าอู้ หน่อไม้นะคะหน่อไม้น้อยนะคะ มันเริ่มออกแล้วมันออกหลายแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาเก็บนะคะ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าบ่แม่แอนสิได้น้อยได้หลายซ้ำใดนะคะ ทุกคนค่ะ ไปเบิ่งกันเลย ไปจ้า วู้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่นะคะแหนงหน่อไม้เฮานะคะ หน่อไม้ไฟไหม้นะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็จะไปเฮ็ดเมนูนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ นี่เขาก็เก็บเลยนะคะ โอ้พี่น้องคะเบิ่งค่ะ มีแต่แหนงแบบอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะแม่แอนออนซอนนะคะ มาก็มาในชุดแบบ <laughs> บ่พร้อมนะคะขาสั่นมาเลยนะคะ นี่เขาก็เก็บได้บางส่วนแล้วนะคะ ทุกคนคะนี่ค่ะ เก็บไปให้คุณยายนะคะ เก็บไปให้ยายเฒ่าเฮานะคะ เพิ่นแกงนะคะ ทุกคนค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ นี่ เบิ่งเบิ่ง เบิดแล้วบ่นอ จ้าตามมาเลยค่ะ แม่แอนก็ได้ดอกกระเจียวอยู่นะคะ เป็นดอกกระเจียวขาวนะคะ ทุกคนค่ะ บริเวณกะจะเป็นนี่ค่ะ บริเวณหัวไฮ่ปลายนาของแม่แอนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฮ่มันของแม่แอนนะคะ ไหน สะออนหลายค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยอยากให้พี่น้องมาเก็บนำยามเฮ็ดกับพ่อเฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดผอนะคะ เป็นเฮ็ดผอหนังเฮ็ดผอฝายนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็บ่ทัน เพื่อนบ้านนะคะ เพราะแต่ว่าออกปุ๊บเพื่อนบ้านก็มาปุ๊บเลย นี่ เก็บ หน่อไม้น้อยนะคะ หน่อไม้จูดนะคะหน่อไม้ไฟไหม้นั่นเองนะคะ หลังจากไฟไหม้แล้วฝนตกใส่แล้วหน่อไม้ น้อยๆจั่งซี้ก็เกิดนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้แบบเฮาบ่ได้มาเก็บนะคะ มันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มหยังแล้วนะคะ แบบขึ้นสูงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังใส่ได้นะคะ เฮาก็จะแบบไปปอกไปคอนเอาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกอพี่ค่ พี่น้องคะ มาเบิ่งกอนี่เบิ่งมีบ่น้อ มาแบบบ่พร้อมค่ะ <laughs> ว่าสิมาเบิ่งไร่ก็ได้ถุงมานำ กระตงกระตาก็บ่ได้เอา เสื้อแขนหยอกแขนยาวก็บ่ได้ใส่มาพี่น้องเอ้ย ออนซอนหลายสะออนหลายนะคะ มันเหี่ยวเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งกอใหม่เนาะ เราจะเลือกเอาหน่อที่มันตุปุตุปุนะคะ <laughs> หน่อที่อวบๆคือจั่งแม่แอนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อวบๆใหญ่ๆคือกันนี่ล่ะ เอาไปแกงซดน้ำร้อนๆ น้ำออเจาะออเจาะนะคะ ฝนฟ้าก็สิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ ฝนฟ้าฝนก็เริ่มมาแล้ว ฟ้าฮ้องแล้วนะคะ มาผู้เดียวค่ะพี่น้องคะ แบบมาแบบย่างมาเบิ่งนะคะ ย่างมาเบิ่งเพิ่นปลูกมันไว้นี่นะคะ ว่าไฮ่มันเฮาเป็นจั่งใดนะคะ เลาะลัดเลาะตามไร่มันนะคะ ก็เลยมาพ้อนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ปกติก็เป็นคนมักเข้าป่าอยู่แล้วนะคะ ไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้นะคะ เก็บดอกกระเจียวจั่งซี้นะคะ
จ้า เดี๋ยว โอ้ เออ เอาพวกแกละ 5 บาทเด้อ
นี่จ้า เฮาก็เก็บมาเรื่อยๆแล้วเด้อจ้าเด้อ เก็บมาเรื่อยๆแล้ว อยู่บ้านนอกคอกนาค่ะพี่น้องค่ะ ก็แนวนี้ล่ะค่ะ หาของปงของป่านะคะ ยามนี้ก็หาหน่อไม้น้อยนะคะ หาหน่อไม้น้อย ดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียว เลาะท่งเลาะป่านะคะ โอ้ ตาสะออนหลายค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวอันนี้ยังไหว
ตาสะออนหน่อไม้ <laughs> แม่แอนสะออนหน่อไม้น้อย หากินรอบบ้านค่ะพี่น้องคะ รอบบ้านรอบทงรอบไฮ่รอบนานะคะเนาะ อยู่แบบสไตล์แบบบ้านๆเรา เรียวๆ พี่น้องค่ะ ได้หลายเติบแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮากะสิเข้าไปเถียงแล้วล่ะ เพราะว่าฟ้าฝนก็แบบ <laughs> เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแหลมาแล้ว ฝนสิตกแล้วนะคะ เริ่มฝนสิตกแล้ว เดี๋ยวเฮาพาพี่น้องย่างอีกซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ย่างเบิ่งอีกซะก่อน ให้พี่น้องแบบสะออนนำกันนะคะ ให้พี่น้องแบบอยากมาเก็บนำกันนะคะ พี่น้องคะ โอ้ย เบิ่งค่ะพี่น้อง แม่แอนสิพามาเบิ่งกอนี่นะคะ นี่จุนผูจุนพูนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย แต่สะออนหลายเนาะพุ้นนะ นี่ นี่ อยู่ลึกปานใดก็หมุนเอาค่ะ <laughs> หมุนเอาค่ะพี่น้องค่ะ หัวไฮ่ปลายนาของเฮา พุ้นค่ะ พี่น้อง เพิ่นแหย่ไข่มดแดงพุ้นน่ะ ทางพุ้นเพิ่นก็แหย่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องค่ะ สะอกสะออนแท้ สะอกสะออนแท้นอ หมุนอย่างเดียวค่ะ หมุนอย่างเดียว อุ้ย เบิ่งจ้า หมุนหาหน่อไม้อย่างเดียว โอ้ย โอ้ย ตาสะออนคัก ตาสะออนคักหลาย มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันค่ะ มาเก็บกับแม่แอนเด้อจ้าเด้อ มาเก็บกับแม่แอนนะคะ โอ้ พี่น้อง หน่อนี้หน่อบักใหญ่หนึ่งค่ะ หน่อนี้หน่อใหญ่มาก หักปุปุเอาเลยค่ะ หน่ออวบๆ นี่ หักเอาเลย หักเอาเลย โอ้ย พี่น้องค่ะ ตาสะออน ตาออนซอน เมื่อยแล้วตอนนี้ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว สิเลือกหาเอาได้ค่ะ ว้าย พี่น้องค่ะ เฮาได้ดอกกระเจียวอีกแล้วจ้า ดอกกระเจียว นี่ สวยงาม นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ดอกกระเจียวเฮา อีกดอกหนึ่ง โอ้ย แม่แอนก็สิล้มเพราะแม่แอน <laughs> ได้อยู่บ่จ้า <laughs> เบิ่งค่ะ เพิ่นมาแหย่ไข่มดแดง เขามาแหย่ไข่มดแดง
หาหน่อไม้บ่
แม่น ออนซอน
โอ้ เจ้ามาอยู่นาเหรอบ่
บ่จ้ะ หนูเที่ยวไปเที่ยวมาตั๊วจ้ะ ยามมื้อเช้าผัวเพิ่นก็เอางัวออกกันนะจ้ะ
ข่อยโดนท่านได้ไปหาอาจารย์อยู่ คือสิบ่เขตก่อน
<laughs>
มื้อใดจะทางยากหา อันนี้เดี๋ยวลูกว่าสิมาว่าซั่น มันสิเมือมื้ออื่นนะ เขาก็มาเรื่องทางนี้สิพ่อยังแนวนี้วะ
<laughs>
คนก็อยู่อยู่แม่นบ่
อยู่อยู่จ้า
สิมาเอาแหวนสิ
ตาสะออน
เออทางนั้นอันหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าช่วยไปซื้อสินะมาเนาะก่อน
<laughs>